จิ๊บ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 ฮัลโหลค่ะ อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ นี่นะคะ เป็น ตุ๊กตาแบบนี้นะคะแล้วก็จะมา ให้เพื่อนๆดูกันนะคะว่าเวลาที่เอาไปโรงเรียนเนี่ยเราจะมี วิธีไหนบ้างที่จะเอา เก็บเอาไว้นะคะในตัวแบบว่าที่ห้อยตัวไว้นะคะ ตั้งกล้องก่อน ตั้งกล้องตรงไหนดีนะ หารอบห้องแหละ ตั้งกล้อง โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะตรงนี้นะคะเวลาเรามัดเสื้อกันหนาวก็จะเอาแขนมาใช่ไหม เนี่ยเอา แขนเอา ตรงนี้ของมันมานะคะ ก็ห้อย ผูกปมนะคะหนึ่งครั้งแบบนี้ นี่จะผูกโบก็ได้ ให้เป็นแบบนี้ นี่เดี๋ยวเรามาดูวิธีการมัดกันเลยนะคะ เอาอะไรมาตั้งตรงนี้หน่อย มันเห็นดู